สวัสดีครับกลับมาพบกับใครๆก็เข้าครัวครับวันนี้อาร์มมีเมนูเบเกอรี่ง่ายๆครับที่จะทำในไมโครเวฟมาฝากกันอีกแล้วนะครับเมนูนี้เรียกได้ว่าทานได้ทั้งครอบครัวนะครับเพราะว่าเมนูนี้นะครับเป็นของหวานสไตล์พอดีคำนะครับนั่นก็คือเมนูคัพเค้กไมโครเวฟนั่นเองสำหรับส่วนผสมนิดเดียวเองครับเราไปดูกันเลย ส่วนผสมเมนูคัพเค้กไมโครเวฟนะครับอย่างแรกเลยแป้งเค้กครับ น้ำตาลทราย นมสดรสจืด ไข่ไก่ เนยละลาย ผงฟู และสุดท้ายกลิ่นวานิลา เดี๋ยวเราไปดูท็อปปิ้งสำหรับแต่งหน้าคัพเค้กกันครับ ส่วนผสมของเครื่องตกแต่งหน้าเค้กนะครับ อย่างแรกเลยวิปปิ้งครีมครับ ทองม้วน อันนี้อาร์มเลือกใช้ทองม้วนที่แบบมีหลากหลายสีนะครับ ก็หาซื้อได้ตามตลาดหรือห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เลย เชอร์รี่ท็อปปิ้งครับ อันนี้ก็จะมีรูปแบบเป็นกระป๋องนะครับ ก็หาซื้อในห้างสรรพสินค้าได้นะครับ ใบสะระแหน่ครับ และ3ถ้วยเล็กๆที่อยู่ข้างหน้านะครับ นั่นก็คือเป็นเจลลี่นะครับ เคลือบเกล็ดน้ำตาล มีหลากหลายรสชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคลา ส้ม สตรอเบอรี่ครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ เรามาเริ่มทำคัพเค้กไมโครเวฟกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะเราจะใส่ไข่ลงไปในชามผสมของเราก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย ลงไป นะฮะ จากนั้นเราจะตีน้ำตาลทรายกับไข่นะครับ ให้เข้ากันก่อน พอน้ำตาลกับไข่นะครับ เข้ากันดีละนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยละลาย จากนั้นเราก็จะใส่นม สดรสจืดนะครับ นมสดรสจืดลงไป ตามด้วยเนย ละลายนะฮะ แล้วก็กลิ่นวานิลา ไป แล้วก็คนอีกหนึ่งรอบ หอมมากเลยครับ หอมกลิ่นวานิลา สูตรนี้นะครับ เราจะใส่พิมพ์ได้ประมาณ 3-4 พิมพ์นะฮะ ทำง่ายๆในไมโครเวฟครับ ใครที่เพิ่งหัดทำคัพเค้กใหม่ๆ ก็ลองทำอันนี้ก่อนก็ได้ นะฮะ โอเค น้ำตาลเริ่มละลายแล้ว จากนั้นเราก็จะมาร่อนแป้งกับผงฟูนะครับ ทำเค้กก็ต้องร่อนแป้งนะฮะ เชฟเบเกอรี่เราหลายคนเขาสอนไว้นะฮะ ต้องทำตามเขาสักหน่อย ตามด้วยผงฟูนะครับ ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะฮะ แต่เชฟเบเกอรี่ของเราน่ารักทุกคนนะ ร่อนลงไปเลยครับ ง่ายๆครับเบเกอรี่ง่ายๆในไมโครเวฟอีกแล้วครับ โอเคประมาณนี้ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ชึบตึบตึบ ตึบ โอเคขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวอาร์มจะคนส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยให้เข้ากันดีเนื้อเนียนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเทใส่พิมพ์กันครับ ครับตอนนี้นะฮะส่วนผสมของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทใส่พิมพ์วันนี้อาร์มมีพิมพ์2แบบนะครับมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับซึ่งไซส์เล็กนี้นะครับก็ประมาณสักเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1นิ้วนะฮะอันนี้ก็ประมาณ2นิ้วเนาะถ้าไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเราจะใช้ความร้อนนะครับไฟสูงสุดเลยนะครับอันแรกไซส์เล็กใช้ประมาณ1นาทีส่วนอันใหญ่นะครับใช้ประมาณ1นาทีครึ่งถึง2นาทีนะครับให้ทุกอย่างเนี่ยสุกดีเนาะเดี๋ยวเราจะมาเทใส่ลงพิมพ์เลยนะครับ วิธีการใส่ก็เหลือขอบไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าตัวเค้กจะได้ฟูขึ้นมาเล็กน้อย จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับอาร์มใช้เป็นบีกเกอร์ในการเทจะได้ง่ายนี่ ไม่เลอะด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะนำเข้าไมโครเวฟนะครับครั้งละ1ถ้วยเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมอย่าใส่ทีเดียว 3-4 ถ้วยเหมือนในเตาอบนะครับเพราะว่าความร้อนเนี่ยเขาจะค่อยๆคลื่นแม่เหล็กนะครับคลื่นไมโครเวฟนี่จะทำให้น้ำ ในตัวคัพเค้กของเราเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็เกิดความร้อนเค้กของเราก็จะสุกฟูขึ้นมาโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มนำเข้าไมโครเวฟก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ตอนนี้นะครับคัพเค้กของเราก็สุกดีเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูเนื้อสัมผัสของคัพเค้กนิดนึงนะครับนี่คัพเค้กไมโครเวฟของเราเนื้อนุ่มนะครับแต่แนะนำให้ทานตอนอุ่นๆนะครับแบบอย่าให้ทิ้งแห้งจนเย็นจัดนะครับเพราะว่าเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะแห้งแข็งนะครับเพราะว่าตัวน้ำในส่วนผสมของคัพเค้กเนี่ยอาจจะระเหยออกไปตอนที่เราเข้าไมโครเวฟนั่นเองนะครับโอเคพอตอนนี้อุ่นๆแล้วนะครับเราจะตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมนะครับวิปปิ้งครีมก็แช่เย็นให้เย็นจัดเลยนะครับเวลามาเจอคัพเค้กอุ่นๆก็จะได้เย็นพอดีเลยนะครับ เราบีบวิปปิ้งครีมนะครับใส่ลงไปเลย ไม่ต้องเยอะมากให้เห็นเนื้อเค้กหน่อย นะครับ แล้วเราก็แต่งด้วย ทองม้วนสีสันสวยงามวันนี้ขอใช้เป็นสีชมพูแล้วกันนะครับ วางพาดลงไป ตามด้วยใบ สะระแหน่น่ารักน่ารักกุ๊บกิ๊บนะฮะ แล้วก็เจลลี่เคลือบน้ำตาล แต่งลงไปข้างๆสวยๆอันนี้ก็ตามชอบนะครับใครจะมีซอสช็อกโกแลตนั่นนู่นนี่ตกแต่งข้างบนไปก็ได้เหมือนกันอันนี้เป็น choice แรกนะครับส่วนอีก choice หนึ่ง ใครที่อยากให้เป็นรสผลไม้นะครับก็ใช้ ท็อปปิ้ง ราดเลยก็ได้ง่ายดีนะฮะอันนี้ก็หาซื้อได้นะครับมีทั้งบลูเบอรี่เชอร์รี่สตรอเบอรี่นะครับ ตามชอบเลย โอเคแล้วก็แอบมีใบมิ้นท์ ตัดสีเขานิดนึงนี่สวยไหมล่ะครับหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนผสมนะครับของเมนูคัพเค้กไมโครเวฟได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ